เอามาดูเรื่องราวการฟ้องร้องสักหนึ่งเรื่องกันดีกว่าถ้าเกิดจำได้เมื่อสักวีคที่ผ่านมาเรื่องของจีซูพระเอกที่เพิ่งจะมาดังเรื่องนี้มากๆคือเรื่องแรกเลยเป็นพระเอกเลย
ค่ะ พอดังปุ๊บ
โดนข่าวว่าตอนเด็กๆเคยบูลลี่ออกมานะฮะแน่นอนว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับวันนี้
อืม อือฮึ ค่ะ
ทางผู้สร้างเองที่ซีรีส์ถูกยกปิดกล้องไปเนี่ยคือตอนแรกมันใกล้จะจบแล้ว
ค่ะ อา
ถ่ายไม่จบต้องยกใหม่
ทิ้งทุกอย่าง
เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเรียกร้องค่าเสียหายและต้นสังกัดของจีซูเนี่ยเท่าไหร่ครับ จากกรณีครับจีซูเขาคนนี้เลยนะฮะที่เห็นอยู่ในภาพนะตอนนี้พระเอกเกาหลีคนดังถูกถอดออกจากบทนำในซีรีส์ที่มีชื่อว่า River Where the Moon Rises ครับต้องบอกว่าถูกถอดแบบกลางคันเลยนะหลังจากที่ถูกแฉเรื่องพฤติกรรมบูลลี่ในหลายๆ ครั้งในอดีตและทางทีมสร้างเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยภายหลังครับว่าเม็ดเงินที่ต้องลงไปกับการถ่ายทำใหม่เนี่ยเพื่อให้ผลงานเรื่องนี้สามารถออกอากาศต่อไปได้นั้น เป็นมูลค่าที่มหาศาลแล้วก็ไม่อาจจะนับเป็นจำนวนเงินได้เลยครับ
เท่าไร
นะฮะยัง แต่ว่าต้องบอกว่ามันเลยเป็นที่มาของล่าสุดเลยเนี่ยทาง Victory Content ซึ่งก็เป็นบริษัทผู้สร้างซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาได้ฟ้องร้องค่าเสียหายจากค่าย Key East ซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของ Jisoo เป็นเงินเนี่ย 3,000 ล้านวอน
โอ้โฮ
ประมาณสัก 83 ล้านบาทถ้าแปลงเป็นเงินไทยอาจจะดูไม่ได้เยอะมากนะถ้าเกิดพูดถึงซีรีส์เขาถ่ายไปแล้วเรื่องนี้นะครับก็ทาง
อืม
Key East เองก็ได้มีการแถลงว่าก็ตกใจกับคดีความที่เกิดขึ้นเพราะอันที่จริงเนี่ยสองฝ่ายอยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันอยู่ครับ